เช็คเช็ค เช็คทดสอบ เช็คเช็ค เช็คเช็ค
ขบวนไหนนะคะจะมีนายขบวนซ้อมบรรยายขบวนนะคะให้มา standby ที่บริเวณเอ่อ
เช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็คเช็ค
หน้า ประรำพิธีนะคะ
เช็ค ทดสอบ เช็คเช็ค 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 ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค
เอาอะไร แผ่นใน โอ้ไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอาไว้ให้ผมจำไว้แล้ว
เช็คเช็ค
ซ้อมครับซ้อมซ้อม ซ้อมครับซ้อมซ้อม
ชื่นชมนะคะสีแสด ขบวนยาวมากนะคะสีแสดเยี่ยมเลย
เช็คเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ เช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ เช็ค
ซ้อมซ้อมครับซ้อม
เช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองเช็ค เช็คทดสอบ เช็ค one ทดสอบ เช็ค เช็คทดสอบเช็ค ทดสอบเช็ค
พอละมั้ง
หนึ่งสองสองสอง
ตรงกรณีไปที่บริเวณ หน้าสแตนตัวเองเห็นครูอาทรทิพย์ไหมลูก เห็นครูอาทรทิพย์ไหมคะอ่ะเดินตรงไปเลยค่ะวิ่งสุดเลยลูก เอ่อครูที่สอง ทดสอบ ทดสอบ
ซ้อมเดินกีฬาสีครับผม
อยู่หลังธงชาติลูกยืนเหมือนเดิมลูก
ของโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา
อ่าจงกรณีเข้ามาได้เลยค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ นิลปาดเข้ามาตรงข้างๆจงกรณีเลยค่ะนิลปาดลูกอ่าเดินมาเลยโอเค ระหว่างรอคณะสีอื่นจงกลนีจัดแถวตัวเองได้เลยนะคะจัดระยะจัดหน้ากระดานได้เลยนะลูก มังคลาอุบลลูกเลี้ยวมาเลยค่ะมังคลาอุบลเห็นคนเสื้อดำไหม อ่าโอเคดีมากมามุมนี้เลยลูก มังคลาอุบลไม่ต้องตีโค้งไกลลูกมานี่นี่เห็นครู เห็นครูไหมโอเค ไม่ต้องตีโค้งไกลลูกเดินตรงมาเลยค่ะเดินตรงมาเลยค่ะ นิลปัต อ่าโอเคนิลปัตอยู่แล้วนิโลบลอ่ะโกมุดลูกเลี้ยวมาเลยค่ะ ค่ะ อ่าสุธาสิโนบลหมุนมาเลยลูกม้วนมาเลย อ่า ขอนิลปัตขยับซ้ายก้าวหนึ่งค่ะ นิลปัตขยับซ้ายก้าวหนึ่งค่ะ ขยับกลวยมาด้วยลูก อ่าโอเค ขยับอีกนิดนึงนิดนึง ธงสีใช่ไหมคะ ได้ค่ะธงของทุกคณะสีที่เป็นตราโรงเรียนเชิญค่ะ มาหาคุณครูแฟงค่ะ เชิญค่ะด่วนเลยลูกวิ่งมาเลยเร็ว อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนนะคะ ให้ทุกคณะสีนะคะ ออกจากบริเวณนะคะ หน้าสแตนสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะได้เริ่มเดินขบวนนะคะ ต่อไปเป็นการเดินขบวนพาเหรดของกีฬาลูกราชกัญญาเกมนะคะ นักเรียนเห็นกลวยสี สีเหลืองๆไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวขบวนนะคะจะต้อง หันไปทาง ขวามือพร้อมกันที่จะสั่งขวานะคะ เนาะและเราจะค่อยๆขยับไปนะคะ และเราก็จะตีโค้งมาที่กลวยที่สองและก็ผ่านต่อหน้าประธานไปนะคะ เราจะเดินผ่านประธานนะคะ เดินโค้งตามสนามของเราแล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะลูกนะคะ เนาะเหมือนทางที่เราลงมาเราเดินขึ้นได้เลยนะคะอ่ะโอเคขบวนแรกจะเป็นขบวนกลางนะคะ แล้ววงดุริยางค์เป็น ขบวนสุดท้ายนะคะ พร้อมแล้ววงดุริยางค์เริ่มได้เลยค่ะ ขบวนกลางเชิญค่ะ ขบวนแรกจะเป็นขบวน กลางนะคะขบวนของโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมานะคะ นำโดยผู้ถือป้ายนะคะ อ่าเดินมาเลยลูก หันมายิ้มให้ท่านประธานในพิธีด้วยนะคะเด็กๆโรยธงอย่าตกพื้นนะลูก ถือให้มีแรงนะคะคุณเต็ง
ฝากในเด้อครับเด้อฝาก
ยิ้มหวานๆให้ประธานด้วยค่ะ โอเค สับมือสวยๆเด้อนอทอลูกตรงนี้ โอเคลูกทรงสีสวยมาก บรรยายหรือเอาจงกลนีบรรยายจงกลนีมีบรรยายไหมคะอ่าจงกลนีไม่มีนะคะ อ่า มาเลยลูกเดินมาเลย
เรียนท่านผู้อำนวยการเกชาเหมือนวาจา
สุภาพชนยลสง่าควรสืบสาน ดั่งเพชรพรรณอัตลักษณ์ประจักษ์สมัย นอบน้อมกายวาจางามจำรัสใจ เทิดเกียรติไว้ให้คงมั่นนิรันดร์กาล
เปิดประตูสู่สยามเมืองของเหล่าผู้ดีเก่านำโดยผู้ถือป้ายคณะสีจงกลนี นางสาวแก้วกมลสร้อยสูงเนิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งผู้ถือธงคณะสีนายเทียนชัยปาเสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดตามมาด้วยพ่อสีแห่งสยามเมืองคุณครูธเนศโชรัมและสุภาพบุรุษท่านนี้คือประธานแห่งสยามเมืองคณะสีจงกลนีนายเกรียงไกรเขียวสะอาดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง พระนางเจ้าสิริกิติ์ศรีสยามทรงงดงามพระเมตตายิ่งใหญ่หลวงปวงประชาขออาลัยใจทั้งปวงพระเกียรติคงสถิตช่วงนิรันดร สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผู้ถือตุงไว้อาลัยมีนามว่านายธนทรถิ่นสูงเนินนายสรัญญพงษ์เขียวสูงเนินนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหก นางสาวณัฐนิชาสการันนางสาววรัญญากรโพคาวัฒน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบ ต่อมาเหล่าสุภาพสตรีและสุภาพพวกเขาคือคทากรแห่งคณะศรีจงกลนีนางสาวการระวีลงพกุลพิพัฒน์นายทวิทวัฒน์สวัสดิภูมินางสาวประภาสิริพิมพ์วงศานางสาวสมัชยานิตเลิศสูงเนินนางสาววริษาสุริยประสาทนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งและนางสาวปารภารังสีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบ ผู้ถือป้ายผู้นำเชียร์นางสาวพระใสตนสันเทียตามมาด้วยเหล่าสุภาพสตรีเชียร์ลีดเดอร์แห่งคณะศรีจงกลนีนางสาวจิรฐานินเกษมนางสาวปณิสราเดือนขุนทศนางสาวหทัยพัฒน์ขันทองคำนางสาวกัญญพัฒน์จัดหงษานางสาวการมณีวงศ์จำปานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง และเหล่าสตรีสยามเมืองผู้ถือป้ายเหล่าสุภาพชนนางสาวพิมพิชาเปรมิธิวัฒน์นางสาวชนัฐฐาคงขุนทศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีหกทับแปดบุคคลเหล่านี้คือตัวแทนผู้นำขบวนแห่งสยามเมืองคณะจงกลนีค่ะในลำดับถัดไปถึงเวลาที่ทุกท่านจะได้ชมและรับฟังที่สิ่งที่เป็นรากฐานวัฒนธรรมประเพณีไทยอันทรงเกียรติและมีคุณค่าค่ะ
อุบลรัตน์ครับผม
สุภาพชนแห่งสยาม คำว่าสุภาพชนแห่งสยาม เป็นถ้อยคำในภาษาไทยที่ให้ความรู้สึกสง่างาม มีเกียรติ โดยสื่อถึงคนไทยที่มีความสุภาพ มีภูมิฐาน มีน้ำใจ และยึดถือคุณธรรมแบบไทย คำกล่าวของสุภาพชนนั้นไม่ได้หมายถึงแค่คนพูดจาไพเราะ แต่ในรากความหมายของภาษาไทยนั้น หมายถึงสุภาพจากภายใน ไม่ใช่แค่ภายนอก
เราทุกคนรวมพลังไปใช้สิทธิ์ เสียงเล็กนิดมีค่าอย่ามองข้าม เรามีสิทธิ์มีเสียงกันทุกนาม อย่ามองข้ามเสียงของท่านเพื่อชาติไทย
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติคณะครูนักเรียนและผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านกำลังรับชมขบวนพาเหรดคณะสีเขียวนิรปัตขบวนของพวกเรามาในทีมเตรียมทหารผู้พิทักษ์แผ่นดินไทย ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากทหารไทยผู้เป็นรั้วของชาติ ผู้เสียสละความสุขส่วนตน เพื่อแลกกับความสงบสุขของประชาชนทางประเทศ พวกเราเชื่อว่าความมั่นคงของประเทศชาติไม่ได้เกิดจากอาวุธที่ทันสมัยเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจที่เข้มแข็ง วินัยที่มั่นคง และความสามัคคีของคนในชาติ การเลือกทหารเป็นแนวคิดหลักของขบวนนี้ สะท้อนถึงคุณค่าที่พวกเรายึดถือ ไม่ว่าจะเป็นความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความเสียสละเพื่อส่วนรวม และความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขบวนพาเหรดนิรปัตจึงไม่ได้เป็นเพียงการแสดง แต่คือการถ่ายทอดจิตวิญญาณของผู้ปกป้องแผ่นดินไทย ผ่านพลังของเยาวชนรุ่นใหม่ ที่พร้อมก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจรักชาติ ขอเริ่มตัวขอเริ่มต้นด้วยผู้ถือป้ายสีเขียว นางสาวกมลชนกสอนกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหก ตามมาด้วยผู้ถือธงสีเขียว นายอนันต์โฉสูงเนิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ด ต่อด้วยผู้ถือป้ายนีรปัตรเด็กหญิงชวันรัตน์ นายสุภสิทธิ์ตรองจิตนักเรียน นายสุภสิทธิ์ตรองจิตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ดผู้แข่งรถถังนายณัฐวุฒิอุปรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ดทหารหน้ารถทหารแนวหน้าผู้ยืนหยัดการปกป้องประเทศนายธนวัฒน์พุทธ ปีที่หกทับสิบเอ็ด
กี่แผ่นครับเอามาคนละแผ่นก็
ทหารไทย กำลังตื่นพร้อมเพรียงทุกภารกิจใน
ครับ